Hollywood Game Night Thailand อาทิตย์นี้ พบกับลีลาการเล่นเกมสุดกวนของเหล่าซุปตาร์ตัวป่วนณบ้านนายฝรั่งหลังนี้
สอง สี่ หก แปด สิบใช้ฟันขบ คุณเฟิร์นครับ
ครับ
ไม่พูด บูดแน่นอน
บูด
อะไรวะ
น้ำลาย
และต้อนรับกับผู้กำกับมือทองคนใหม่ของวงการเฟิร์นพัสกร
นี่คืออาหารที่สารไทยจีนกระเพาะปลาน้ำแดง
จีออนมีกระเพาะปลาไต้ฝุ่นของไต้ฝุ่นอะไร
เฮ้น้ำแดง
จีออนถือมาก่อนอ่ะหนูมีกระเพาะปลาแล้วไต้ฝุ่นบอกน้ำแดงอยู่วี่
นี่
หาเลย
หนูมีกระเพาะปลา
แดงอยู่วี่
วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีรู้กัน ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus